นี่คือพี่แจ็คพี่แจ็คมีชื่อจริงว่าอะไรครับ
ชื่อจริงชื่อวราวุฒิประสิทธินาวาครับ
ประสิทธินวาเป็นผู้ที่มีสวนอยู่ที่นี่
ใช่ครับ
บ้านล่ะครับอยู่ที่ไหน
บ้านสะพานหิน ตำบลแหลมกัดอำเภอเมืองจังหวัดตราดครับ
บ้านก็อยู่ติดกับสวนนี่
ติดกับสวนครับ
บ้านบ้านกับสวนนี่รวมกันกี่ไร่ครับ
อ่ายี่สิบสามไร่ฮะ
ยี่สิบสามไร่ยี่สิบสามไร่นี่เราปลูกอะไรบ้างครับ
อ่ามีทุเรียนมังคุดลองกอง
ผมทราบมาว่าพอพี่มีปัญหาพี่ปล่อยปละละเลยจนถึงปัญหาหนักขนาดไหนครับกับต้นไม้อะไรครับ
คือทุเรียนน่ะก่อนก่อนที่ทำก่อนที่จะทำเนี่ยเป็นยอดไม้ฝาดหมดเลยทั้งแปลงฮะคือคือใบ ใบจะ ตรงยอดจะไม่มีเลยฮะ
เหรอครับ
ครับผม
โอ้
ยอดยอดไม่มีแล้วก็ปัญหาหนอนก็เยอะแก้ปัญหาด้วยการใช้ใช้เข็มฉีดยาก่อน
ฉีดยาฉีดที่ไหน
ฉีดยาที่ต้น
อ๋อ
แล้วมันก็ยังไม่ฟื้นใบใบไม่มา
อ๋อ
เออแล้วพอผมก็ตัดสินใจคุยกับทางเพื่อนคนหนึ่ง
ครับ
เขาแนะนำผมมาให้ให้ใช้ผมก็ซื้อมาไว้ชุดหนึ่งก็ยังไม่ใช้
อ่า
ผ่านไปสองเดือนก็ลองมังคุดก่อน
อ่า
พอลองมังคุด เออเห็นใบ ออกดีฮะ
โอ้
โดยการลองมังคุดอ่ะมังคุดต้นเดียวนะฮะ
ครับ
ของคุณพ่อ ที่ที่บ้านท่าพริก
โอ้
แล้วกลับมาก็มาเลยเลยเริ่มของตัวเองที่บ้านต่อ
ครับ
ยอดที่เป็นตัวกินหนอนกินหายหมดไม่มีเหลือเลย
ครับ และถามว่าพอมาใช้กับทุเรียนใช่ไหมครับ
ครับ
ทุเรียนที่นี่ปลูกพันธุ์อะไรบ้างครับ
ชะนีหมอนทองกระดุมพวงมณีเพราะว่าพอใช้แล้วจากจากต้นนี้เมื่อก่อนไม่เคยติดลูก
นี่นะ
ไม่เคยมีดอกก่อนนอกฤดูกาล
ครับ
มันมีฮะ
มันอายุเท่าไหร่แล้วครับอายุต้นนี้
ใช้ แปดถึงเก้าปี
แปดถึงเก้าปีนะแล้วเป็นไงครับชะนีเนี่ยใช้ตัวเวิลด์แพลนท์ไคโตซานแล้วเป็นไงบ้างครับ
ใช้แล้วใบ ใบเขียวงามทนแต่ผมว่าน่าจะปีนี้น่าจะติดลูกดี เพราะทำได้ได้ได้เพิ่มสารเข้าไปเวิลด์แพลนท์ไคโตซานไปช่วยขยายรากให้ดีขึ้น
อ๋อ อ๋อ
ขยายรากให้มันทำงานดีขึ้น การการการให้ของผมเนี่ยคือการ ให้อยู่สามทาง
ครับ
คือทางใบ ทางต้นก็ฉีดนะฮะ
ครับ
แล้วก็ทางรากทางรากก็คืออ่าเหวี่ยง ใช้ปั๊มน้ำเหวี่ยงเลยฮะ
ใส่กับมังคุดด้วยมังคุดอายุกี่ปีครับ
มังคุดมีอยู่สองแปลงแปลงแปลงใหญ่จะเป็นยี่สิบห้าปีแล้วก็แปลงเนี้ยสิบแปดปี
โอ้มีสิบแปดปีกับยี่สิบห้าปี
ครับ
แล้วเราไปลองทั้งสองแปลงเลย
ลองลองแปลงแปลงใหญ่ก่อน
แปลงยี่สิบห้าปี
ครับ
แล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็ การ การที่มีหนอนน่ะหายไปหมดเลยตอนที่มันกินยอดกินใบนะฮะ
อ่า
กระต้นเนี่ย เวลาเวลามังคุดอ่ะมันจะข้อเสียอยู่อย่างคือ ต้นจะแตก ถ้าหนอนเจาะคือต้นแตก
โอ
นี่ต้นรัดเต็มฮะ
้ โอ้เนื้อเขารัดเลย
เนี่ยครับครับ
พอพอเนื้อเปลือกมันรัดหนอนมันก็ไม่มีแรงเจาะ
น้องน้องก็มีแรงเจาะแล้วฮะ
ไม่มีแรงเจาะแรงกินนะโอ้แปลว่าเราใช้ทั้งสองอย่างคู่กัน
ครับ ครับ ครับ
แล้ว มังคุดตัวนี้ใบงามๆเลยสิ
ใบงามเลยฮะ
เตรียมรอ
แต่บางบางบางต้นบางต้นอ่าที่ผมคิดว่า ทำไมมันไม่แตกใบอ่อนแต่ว่าใบ ใบเก่าอ่ะ
ครับ
งามขึ้นเยอะฮะใบการรับแสงดีขึ้น
อ๋อมันก็แผ่มากขึ้นอย่างนี้เหรอ
แผ่มากขึ้นฮะใบใบเดิมเนี่ยแหละฮะแต่แต่แผ่มากขึ้น
อ๋อ แผ่มากขึ้นรับแสงมากขึ้น
มัน เมื่อก่อนมันจะห่อ
อ๋อ
ใบมันจะห่อ
ห่อแล้วเป็นไงมันไม่มันไม่
มันไม่มันไม่ไม่มีการเอ่อ
ดูแล้วมันไม่สมบูรณ์ว่างั้นเถอะ
ไม่สมบูรณ์ครับใช่ฮะ
ดูแล้วรำคาญหูรำคาญตา
ใช่ครับ
อ๋อแต่ตอนนี้เป็นไงดูแล้วสดชื่น
ใช่ครับ
เพราะมันแผ่ขึ้น
ครับ
รับแสงแดดได้มากขึ้น